กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับทุกท่านครับ เออ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า เกมที่อะไรวะ Retail Tycoon สอง นะครับผม เป็นเกมเกี่ยวกับเอ่อสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเนี่ย หลังจากเมื่อกี้ที่เรานั่งคิดชื่อเป็นเวลานานนับสิบปี เราก็ได้ชื่อเอ่อร้านค้าห้างสรรพสินค้าของเราเรียบร้อยนะครับ ชื่อว่า Misting Store yeah yeah ชื่อนี้แหละ ยอด ตอนแรกผมก็ไม่คิดจะอัดเกมนี้แต่ แต่เล่นไปเล่นมาแล้วแบบเอ้ย เกมนี้แม่งแบบเหมาะกับเราอะ เหมาะกับการแบบใช้สมองทั้งหมดที่มีแบบแปดหมื่นสี่พันโอเคโอเค เกมนี้มันเหมาะกับการแบบแบบ ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งน่าจะเหมาะกับผมมั้ง นั่นแหละ น่าจะเหมาะกันแหละ หลังจากเมื่อกี้ที่เราขับรถไปซื้อเอ่อวัตถุดิบของเรามานะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำนอกจากจะรอเอ่อคุณลูกค้า เดินแป๊กแป๊ก ลูกค้ามาซื้อของเราแล้วก็จ่ายตังค์ให้กับพนักงานนะครับ ของจะหมดอีกแล้ว ผมว่าผม ซื้อไอ้นี่เพิ่มเดี๋ยว ผมจะขายอะไรดี เก็บฟีด นี่อะไรอ่ะ อืม ซื้อไหนดี อันนี้ที่วางอะไรอ่ะ แต่มันแพงแพงเจ็ดร้อยห้าสิบ อยากได้ที่ใส่พวก น้ำ ซื้ออันไหนดี อันนี้เหรอ อันนี้ ผมว่าอันนี้แหละ โอเค เราได้ตู้มาแล้ว เราไปซื้อวัตถุดิบของเรามาดีกว่า ฝากร้านด้วยนะครับ ไป เราก็ขี่กระบะซิ่งของเราไปซื้อของ อืมทางลัด เอียกอืมอ่ะเบียดเลย ขอซื้อของหน่อยครับ ซื้อสินค้า เราจะซื้อเป็น นม เอา เราจะซื้อเป็นเอาเออ นมสัก หนึ่งร้อยเอาเยียบ เต็มเลยเหรอ โอเค แล้วขับรถไปเอาของไป เขาเรียกอะไรนะ เอ่อเติมเออน่าจะเรียกเติมแหละ ใช่ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรละ โอเคมาถึงแล้วเอาของลง สุดยอดในการเอาของลง ไปเติมของเติมของโอ้ขายดีจัดขายดีจัด อันไหนวะ เอา หายแล้วอันไหนวะอ๋อ ใช่ปะวะไม่ใช่อันนี้เออ ไหนเราจะ อ่าวางนม นมหรือนมหรือไข่ดี ซื้ออาหารกระป๋องแล้วก็ต้องซื้อนมเดี๋ยวกินกัน ยังเหลืออีก สินค้าอีกหกสิบสี่ ผมว่า ผมซื้อเพิ่มอีกอันดีกว่า เอาเป็นอันนี้เอาเป็นไข่แล้วกัน ได้ปะวะ เอาได้แต่นมอย่างเดียว อ่ะเอานมเข้าไป เติมอันนี้หน่อย ทีนี้ก็รอรอเขาซื้อกันตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วเนี่ยไม่มีตังค์ซื้ออาหารแล้วเนี่ย คนครับซื้อเร็วๆครับ มีขายก็มีขายพวกโทรศัพท์โน้ตบุ๊กคอม มีเกมด้วย เฮ้ยขายเกมได้ เครื่องปิ้งขนมปังตู้ซักผ้า กระทะเครื่องดนตรีเฮ้ย อุปกรณ์ตัดหญ้า พวกเฟอร์นิเจอร์โอ้ ดีดีชอบ เฟี้ยวผมชอบอ่ะ โอเคเรามีตังค์อยู่พันกว่าละ เราไปซื้อของกันดีกว่า ไม่มีอะไรทำ <laughs> นอกจากซื้อของ เฮ้ยลูกค้าเริ่มเยอะแล้ว อื อืม ซื้อ เราซื้อไปสิบบาท ขายไปยี่สิบ กำไรสิบบาท เราจะซื้ออะไรดี ซื้อของเล่นไหม ได้สองพันเลยร้อยอัน ซื้อ ซื้อพวกอาหารก่อนแล้วกัน ผลไม้ อาหารอะไรไหม สักซื้อห้าสิบอันพอ ไม่มีตังค์ อืม เฮ้ย มีคนมาเปิดแข่งกับเรา แวะไปดูหน่อยดิ เป็นยังไงบ้าง โอ้ไม่ต่างจากเราเลยเขา เฮ้ยเขาขายนี่แล้วอะ เขาเรียกว่าโน้ตบุ๊ก ขายโน้ตบุ๊กก็ของเล่นแล้ว อะไรเนี่ย นึกวาร์ปได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยมันร้านเขาใหญ่ยังทำไมร้านเราดูกระจอกงอกๆยังเลยอะ ที่อ่ะไปผิดที่ อืม ไปเอาของลง อืม เอาของลงเลยทิ้งของก็ไม่รู้ อ๋อ วิ่งเร็วจัง เติมของครับ เติมของ โอ้เหลือสองอัน <laughs> เหลือไว้ทำไม เออ เติมเติม ไหน มีอะไรให้เราน่าขายมั้ง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนอกจาก สร้างรอแบบเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยเราสามารถเนี่ยซื้อ โอ้โห เออโหเหี้ยกี่ชาติเนี่ยกูจะสร้างถึงเนี่ย เราไอ้นี่ก่อนดีกว่า ทำเขาเรียกอะไรที่จอดรถเพิ่ม เพื่อให้ลูกค้า เออ โอ้แต่ตังค์ไม่พอรอไปก่อนนะ <laughs> รอไปก่อน รอไปก่อน ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรอย่ารีบ เนาะ ไม่รีบเนาะ ทำงานวันแรกไม่ต้องรีบนะ ขายชิ้นละสามสิบบาทชาติไหนจะถึง ชาติไหนจะรวยวะเนี่ย ไป ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำ เราเดินไปดู ของคนอื่นมั่งดีกว่า เราสำรวจพื้นที่ดีกว่าปะ อ๋อ ลูกค้าสมัยนี้เขาแบบไม่ใช้ถนนเขาวาร์ปมา อันนี้อะไรเอ่ย ขายรถเหรอ อ๋อ รถเอาไว้บรรทุก ตอนนี้รถเราน่าจะเป็นรถเราขนได้สามร้อย ติดเก้าห้า นี่ขนหกร้อย เก้าร้อย พันสอง สองพันห้า สองพันห้า โอ้ยเหี้ยหกพัน อยากได้อ่ะ เท่าไหร่ หกหมื่น อันนี้เท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เราจะซื้อดิ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว รอดูไปเรื่อยๆกัน ถ้าเราแบบขัดสนจริงๆเราค่อยซื้อ ไปเราจะเล่นซีรีส์นี้ยาวๆ เราจะสร้าง เราจะสร้างห้างเราแข่งกับฟิวเจอร์ เราไปดูของคนอื่น ไม่อยากเข้าไปดูเลยอ่ะ มันใหญ่เกินไปดูดี ขอไปดูสักหน่อยแล้วกัน โอ๊ย ขอผ่านหน่อยได้ไหมครับ ผมแพง ไม่ให้ เมจิก โอ้ไม่ขับรถเข้าไปก็ได้เดินเข้าไปดูก็ได้ โอ้โหสวยมาก ร้านใหญ่มาก คนเยอะมาก อะไรเนี่ยโอ้ จะเยอะไปไหนเนี่ยไอ้ ไอ้ที่อยู่ข้างบนโอ้โหอาหารกระป๋อง นี่อะไรแครอทปะฮะอ๋อเขาแบ่งแยกเป็นโซนๆเลยนี่ว่า โซนอาหารกระป๋องโซนผักโซนนม นี่ชั้นสอง นี่โซนของเล่น โซนเสื้อผ้า โซนอุปกรณ์ทำบ้านโอ้เรากลับดีกว่าปะ เราเราสู้เขาไม่ได้อ่ะเฮ้ยแต่เดินดูหน่อยก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองหน่อยสิ อันนี้เป็นโซนพวกอุปกรณ์ ทำความสะอาดเหรอแล้วนี่อะไรอ่ะ นอนได้ปะวะ นอนไม่ได้ ออกกำลังกายโอ้โห <laughs> แล้วขายแบบขายแบบพวกพวกเพชรอะพวกเพชรพลอยสร้อยอะไรกลางแบบ เปิดโล่งเลยนะแบบไม่คิดว่าจะมีคนแบบเข้ามาขโมยแล้วแบบนี่เลย เรากลับไปดูร้านค้าของเราดีกว่า อืม มืดแล้ว แต่ไม่เป็นไรร้านเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง เปิดแข่งกับเซเว่น ขอโทษครับคุณลูกค้า อ้าวอ๋อมันกดชิปวิ่งได้นี่หว่าเออก็เพิ่งรู้เว้ย เจริญพรโยม เติม คนซื้อน้อยหน่อย เราจะไปซื้อดีไหมหรือว่าเราจะรออีกหน่อยดี เรา อุ๊ยนี่อะไรอะ อะไรวะอ๋อ ไหนมีอะไรน่าซื้อมั่งเอ่ย หรือว่าเราจะรอก่อนดี นี่แต่ เดี๋ยวก็อยากซื้ออ่ะ เนี่ยอยากให้ลูกค้ามาซื้อลูกค้าแล้วกันนะมีตังค์เหลืออยู่นิดหน่อยแล้ว มันจะได้มีลูกค้าขึ้นเพิ่มขึ้น เออนี่ ถ้าลูกค้าเพิ่มขึ้นเราก็จะได้เงินเร็วขึ้น โอ้อัจฉริยะ ตูนตูดูตูดู โหเลือกกันนานนะนมก็มีแบบ ฟ้ากับแดงก็เลือกกันอยู่นั่นแหละเดินวนไปวนมาเลือกอะ อันนี้ก็เลือกกันนั่นแหละมีอยู่อย่างเดียว ไม่ได้ละห้ามบ่นลูกค้า เรา ยังไงดี เอาเท่าไหร่ดี อ๋อห้าสิบแล้วกันอ่ะ นี่มันมีของเติมแต่ ซื้อซื้อไปเยอะมากเพราะไม่มีตังค์ นั่นแหละสถานการณ์แบบนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ทุกคนไม่มีตังค์โอ้ เกือบโค้ง โอ้โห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 มีคนซื้อเต็มเลยโอ้โหโอ้โห เอาแต่มีที่ ทิ้งของโอเค เราจะ เอาอาหารแบบเดียวกันไหมเอาคนละอย่างกันดีกว่า นมก็หมดแล้ว เราทำอะไรดีเราจะทำอะไรต่อดี นี่คือที่อะไรที่เก็บสต็อก ป้ายโอ้โห สองหมื่นเลยเหรอ อันนี้แล้วกัน อันนี้วางไว้ตรงไหนดี วางไว้นี้แล้วกัน หรือว่าเราจะเก็บไปดีวะ เออวางป้ายดีไหมเผื่อแบบ คนเห็นแล้วเขาจะซื้อแบบมาซื้อเยอะขึ้น เก็บพัด อือเราได้ป้ายมาแล้วหนึ่งอัน นี่ครับท่านผู้ชม Meeting Store Yeah เออ เราจะเอาคลิป คลิปละกี่นาทีดี ยี่สิบไหม เยอะไปไหม จะดูกันไหม <laughs> กลัว กลัวทำไปแล้วไม่ดูอะประมาณไหนดี โอเค งั้น เราจะสร้าง เอ่อ ที่วางของ อีกสักอย่างแล้วกัน อันนี้ อันนี้คือที่อะไรเอ่ย แป๊บนึงนะ ขอดูของก่อน ที่ขายวิดีโอเกม ตูช เราน่าจะขายเราซื้อของเล่นไหม เออเราซื้อของเล่นมาดีกว่า เฮ้ยรอรอให้มันหมดก่อนดีกว่าแล้วค่อยซื้อของเล่น เดี๋ยวเราไปซื้อของเล่นแล้วก็ แล้วก็อะไรดีทำอะไรต่อดี เก็บตังค์ยาวๆแล้วกันซื้อของเล่นเสร็จแล้วเก็บตังค์ยาวๆ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยที่นั่ง เอาไว้ นั่งรอเผื่อแบบขี้เกียจเข้าไปซื้อข้างในนั่งรอแล้วกันนะนั่งรอข้างนอกอ้าวเหี้ยเสียตังค์นี่หว่าลืมดู ชิบหาย ชิบหายเสียตังค์นี่หว่าลืมดู ไม่เป็นไรสองร้อย นี่คือไฟแต่ไม่เป็นไรไฟตอนนี้ยังไม่จำเป็นกำแพงเหรอ เราจะสร้าง ให้มันใหญ่กว่านี้ดีไหม แต่เดี๋ยวค่อยแล้วกัน อยากสร้างนะตอนนี้อยากสร้างแต่ไม่มีงบ โอเค รอซื้อรอเดี๋ยวเราไปดูของเล่นใหม่ดิของเล่นมันเท่าไหร่ ของเล่น หนึ่งพันห้าสิบหนึ่งพัน เก็บไว้ดีกว่าผมว่า รอ รอครั้งหน้าแล้วกัน รอครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาซื้อของเล่นเติมแล้วกันนะแล้วก็จะอาจจะขยายร้านถ้ามีถ้ามีตังค์พอนะ โอเคครับงั้นไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันเนาะ เอาสักคลิปละสิบนาทีกว่าๆแล้วกันเผื่อคนเขาไม่อยากดูกันไม่อยากดูนานๆมันน่าเบื่อโอเคครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าผมชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับจุ๊บๆ